คิคุจิ เคทาโร่พ่อหนุ่มร้านซักรีดชีวิตอยากทำให้โลกขาวสะอาดอยากเจอคนในข้อความจังเลยเนาะ
แปลงร่าง
เคทาโร่ชายหนุ่มหน้าตาใสซื่อผู้เปิดตัวมากับการทำงานส่งเสื้อผ้าซักแล้วตามบ้านลูกค้าแต่ก็ดันซวยไปเจอไอ้หนุ่มผมยาวที่ไหนไม่รู้ขับรถตัดหน้าจนจะต้องหักหลบชนเสาทำเอาพี่แกร้องไห้น้ำตาไหลยังดีที่มีสาวใจดีลงมาช่วยถึงจะทุลักทุเลหน่อยก็เหอะนะไอ คนไม่ดีถึงอย่างนั้นแล้วคนดวงผูกกันมันก็หนีกันไม่พ้นเคทาโร่ได้รับรู้เรื่องเข็มขัดที่กำลังโดนตามล่าและได้เห็นว่าไอ้เต้าพระเอกดูจะไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ด้วยนิสัยของเขาที่เป็นคนดีอยากจะปกป้องโลกตอนเพื่อนเผลอเลยตัดสินใจขโมยเข็มขัดไฟออกไปและดันซวยไปเจอพวกปีศาจที่ออกตามหาสิ่งนี้พี่แกเลยตัดสินใจลองแปลงร่างแต่ระบบดันไม่สามารถใช้ได้จนเข็มขัดหลุดออกไปให้อีกฝ่ายซะงั้นพอจบงานเลยรีบขอโทษกันยกใหญ่ขอเรียกนายว่าทักจังนะครับทักคุงก็ได้จนทุกคนก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านของเคทาโร่ที่ประกอบธุรกิจซักรีดซึ่งรับช่วงต่อมาจากพ่อแม่ที่ไปแอฟริกาจุดมุ่งหมายนอกจากหาตังค์แล้วก็อยากจะสานต่อความฝันด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นที่มาขอความช่วยเหลือโดยไม่มีการปฏิเสธจนบางทีก็พาตัวเองลำบากไปด้วยแต่ถึงยังมีช่วงเศร้ายังไงก็ยังมีสาวปริศนาในข้อความที่คุยตอบโต้กันไปมาอย่างหวานเจี๊ยบเพื่อนเห็นก็แอบโมโหตัวจริงคือคนไหนยังไม่รู้เลยเนาะชีวิตที่ทำงานไปด้วยโดนไล่ล่าไปด้วยถึงเพื่อนที่รู้เรื่องเขาจะไม่ค่อยบอกข้อมูลให้สักเท่าไหร่แต่ตอนไหนที่มีภัยขึ้นมาเคทาโร่ก็พร้อมที่จะโทรขอความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วไอ้นี่ก็โทรจังเลย
ทักคุง เอาไปน็อกล่ะทักคุงทักคุง แย่แล้วทักคุงเอาไปน็อกมัน
เรื่องที่เคทาโร่เป็นคนดีขนาดนี้แต่รอบข้างก็ดันมีแต่พวกปากจัดไม่ค่อยได้รับคำชมจนได้มาพบกับซายะเด็กสาวที่มาขอทำงานพิเศษในร้านและดูจะชื่นชมความคิดของเขาเป็นคนแรกๆแต่กลับมีเหตุการณ์ที่ซายะต้องเสียชีวิตลงไปทำให้เคทาโร่ที่เสียใจสุดๆรู้สึกซึมไปพักใหญ่จนมีไอเดียอยากจะเปลี่ยนตัวเองขึ้นมากลายเป็นไอหนุ่ม taste ดีซะอย่างนั้นพี่หล่อไหมน้องการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆที่ได้พบเจอกับยูกะก็พอทำให้ชีวิตเขาสดใสขึ้นมาบ้างกับการได้แอบชอบออกเดทแต่ดูแนวโน้มอาจจะยากสักหน่อยเลยต้องปรึกษาสาวในมือถือที่ส่งข้อความกันอยู่ตลอดจนกระทั่งได้พบความจริงว่าคนในนั้นกับยูกะคือคนเดียวกันนี่แหละยิ่งไปเจอว่าเธอคืออัลเฟนอกยิ่งทำให้ตกใจเข้าไปอีกแต่ด้วยเคทาโร่ที่เป็นคนจิตใจดีคอยให้กำลังใจเพื่อนฝูงมีความเข้าใจในชีวิตค่อนข้างเยอะขนาดรู้ความจริงของเพื่อนยังยอมรับได้และทำไมคนที่ผมรักจะรับไม่ได้ล่ะครับไม่เป็นไรนะคะชีวิตของทั้งสองที่รู้ความจริงซึ่งกันและกันและดูจะก้าวหน้ามากขึ้นแต่กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้ยูกะได้เสียชีวิตลงในขณะที่เคทาโร่ยังคงยืนรออย่างใจเย็นในการนัดเดทครั้งสำคัญนั่นกลับเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้ส่งข้อความมาหาพอได้รู้ความจริงทำให้เขาต้องร้องไห้อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนฉบับสุดท้ายแล้วจริงๆเข้าช่วงใกล้จบถึงเขาจะไม่ใช่ผู้ที่สามารถแปลงร่างได้แต่ก็ยังคงทำหน้าที่ช่วยเพื่อนอย่างเต็มที่ที่สุดเมื่อจบทุกอย่างก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติสุขต่อไปแต่อย่าเพิ่งน้อยใจพี่แกในภาค The Movie Paradise Lost อย่าได้ลิ้มลองการเป็นไคซาสักนิดสักหน่อยถึงวิธีการจะแปลกนิดนึงก็เหอะ
แปลงร่าง